เนี่ยครับ พอเขาให้ผู้ปกครองออกมาก็มาแอบส่องกัน <laughs> หน้าต่าง
สวัสดีครับผมป๋อมือคีย์บอร์ดครับเดี๋ยววันนี้จะไปเข้าค่ายดนตรีที่ MCGP Music ครับผม
อ่าครับผมตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ ตื่นแต่เช้าเลยแม่ขับรถครับผมออกกันแต่เช้า เพราะว่านัดเก้าโมงจัดเราจะไปที่บ้านภูหวาน บ้านภูหวานนะปฐมนะฮะนัดไปรายงานตัวเก้าโมงนะครับปอก็จะไปเข้าค่ายดนตรีที่นู่นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็ สามสี่ วันก็จะย้ายมาเข้าที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ของมหิดล แล้วก็วันสุดท้ายก่อนออกก็จะมีคอนเสิร์ตของเรียนที่ไปเข้าค่ายนะครับให้ชมนะฮะ เราก็จะเนี่ยวันนี้จะไปส่งปอนะครับไม่รู้ไปถึงกี่โมงอะไรกี่โมง แล้วก็บรรยากาศการเข้าโค้งเข้าค่ายถ่ายตรงไหนได้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะฮะที่เป็นคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะถ่ายไปดู โอเค ไปกันเลย ออกเดินทางได้ แต่เช้าเลย
แม่ขับรถเหมือนเดิม
แม่ขับรถเหมือนเดิม ไป ออกจากหมู่บ้านตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณ ตีห้าครึ่งนะฮะ ขับรถน่าจะประมาณสักสามชั่วโมงแต่ก็เผื่อออกมาก่อนสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ไปการเดินทางปลอดภัยพวกเรา แวะกินข้าวก่อนครับ ก่อนขึ้นทางด่วนครับ ข้าวหน้าเป็ดน่ากินมาก อันนี้อะไรเอ่ย
มีเป็ด
บะหมี่เป็ดของแม่ เกาเหลาเป็ดร้อนๆเลยจ้า น้ำเจ้าพระยาเดินไปข้างล่าง ยังกลับขึ้นมา นี่ ถึงแล้วครับบ้านผู้หวาน อาสาอาสา
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เข้าค่ายดนตรีครับ เอา ค่ายดนตรีของบ้านผู้หวานนะครับ ใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้
ลองถามเขาดู
อือหือ ลงไปถามดูก่อน อ่ะถึงแล้วไปเข้าไปเดี๋ยวพ่อรถไปจอดเดี๋ยวพ่อตามไป พ่อรถไปจอดเดี๋ยวพ่อตามไปไปกับแม่กันไป ราคาบ้านผู้ว่านบ้านผู้หวาน ไปเลยคีย์บอร์ดครับผม <laughs> คีย์บอร์ด <laughs> อ่ะไปไปไปเลย โอ้ ป่าสวย งาปะครับปะครับ ในแล้วลงทะเบียนแล้วครับผมเดี๋ยวรอเข้าห้องประชุม นี่โอ้โหบรรยากาศที่พักที่โรงแรม สวยๆครับผม ว้าว บ่อปลาครับสวยๆเลยครับ
พิธีกรในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดพิธีการอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ เอ่อ ก็การจัดค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็จะ เอ่อเป็นพิธีการเปิดค่ายนะคะภาคดนตรีฤดูร้อนนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จัดโดยศูนย์ศึกษาดนตรีสำหรับบุคคลทั่วไป วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็น
อายุเยอะที่สุด ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มีไมค์เป็นของตัวเองครับ อ่าครับผมเชิญครับอาจารย์ครับ
ได้ครับได้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับผมอาจารย์ยุกินะครับ ก็จะดูแลของกลุ่มต้องเป่าก็จะเป็นแซกโซโฟนนะครับ
แล้วก็ดูรวมวงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ดาด้านะคะ ดูกีตาร์แล้วก็ช่วยดูรวมวงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อยนะคะ ก็ดูแลสวัสดิการภาพรวมทุกอย่างนะคะ ใครแบบอ่าตกทุกข์ได้ยากหรือเดือดร้อนอะไรก็ติดต่อพี่นะคะ <laughs> บอกจุกทุกอย่างเลยค่ะอ่าตังไม่ได้ค่ะเรื่องเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อีกสองคนค่ะพี่อาจารย์เทียนอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดินนะคะ ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะ ก็จะคอยดูแลน้องๆนะคะ ก็ตกทุกข์ได้ยากลองจากพี่น้อยค่ะ ก็มาหาพี่ดินได้ค่ะ ค่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ
อ่าแล้วก็จะมีพี่บิ่ม
อ่าแล้วก็มีพี่บิ่มที่อยู่
พี่บิ่มอีกคนหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ลงทะเบียนอยู่นะครับก็คือถ้าเกิดไม่เห็นหน้าในที่นี้คนหนึ่งคือพี่บิ่มนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
และหลังจากนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนถึงจบค่าย เมื่อไหร่ที่ครูเทียนพูดว่า M C G P
เนี่ยครับพอเขาให้ผู้ปกครองออกมาก็มาแอบส่องกัน <laughs> หน้าต่าง ส่องตรงหน้าต่างกันครับ <laughs> ส่งป๋อเข้าค่ายไว้ก่อนครับกลับก่อนทีนี้ก็อยู่อีกห้าหกวันเดี๋ยวมารับอีกทีวันเสาร์ที่หกพร้อมกับมาดูคอนเสิร์ตของปอปอแล้วก็น้องๆในค่ายครับสำหรับวันนี้ครับแค่นี้ครับเดินเดินทางกลับบ้านครับผมกำลังอยู่บนทางด่วนวิธี มาแต่เช้ากลับบ่ายเลย